เอา
มองกล้องหน่อยค่ะ ทำอะไรคะเนี่ย
ผัดเขา
ทำอะไรคะ
ผัดเขา
พัดเข่าอันนั้นเขาเรียกอะไรคะน่ะ
ไหนอ่ะ นี่
อยู่ในกระทะคืออะไรคะ
ข้าว
กำลังโคเลข้าว
โคลี
<laughs> นั่นคืออะไรคะ
ผัก ผัก
อืม ข้างล่างนี่คืออะไรคะ เตาแก๊ส
<laughs> โอเค ผักคะน้า
อะไรนะคะ พูดดังๆค่ะ ทำอะไรคะตอนนี้
ผัด ใส่ผัดคะผักคะน้าไป
พูดดังๆค่ะ พูดดังๆ
ผักคะน้า
ผักคะน้า อันนั้นอะไรคะน่ะ ใส่อะไรเมื่อกี้
น้ำ โอ้
ใส่ผงชูรสหรือยังคะ
ใส่ เรื่องใส่
ลืมใส่ ผงชูรสเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่แล้วก็โคเลต่อใช่ไหมคะ โคเลแปลว่าอะไรคะ โคเล
คุณ คุณ
โคเลแปลว่าอะไรคะ
คุณเลยไปว่าคุณ
คนให้เข้ากัน โคเลให้เข้ากัน
เข้ากันแล้ว
เข้ากันแล้วทำไงต่อ
ใส่ถ้วย
อ้าว เสร็จแล้วเหรอคะ ชิมก่อนไหมคะ
ซิม <laughs> ซิมไอ้ซิมเอาเย็น
กระซิมแล้วเนาะ อ้าว ไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่
กระทะนี่ซื้อมาจากไหนคะ โคเรนคิงหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะคุณ เสร็จแล้ว
มันชื่อว่าอะไรคะนี่
เก้าบาท
ข้าวผัด ชื่ออะไรว่าอะไรคะ ยกยกยกขึ้นหน่อยค่ะ present หน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่ออาหารเหรอ
เออ
ชื่อข้าวผัด ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดธรรมดา
ข้าวผัดธรรมดา ถ้าข้าวผัดไม่ธรรมดาจะมีไข่
ธรรมดาจะมีไข่เหรอ